สภาพถูกใจครับ ถูกใจกว่าที่คิดคุยกับเซลล์แล้วก็โอเคไฟแนนซ์ดีมาก <laughs> ไฟแนนซ์คือบอกว่าผ่านค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ติดขัดอะไรเลย รวดเร็วครับ รู้จัก ผ่านใน TikTok อะครับ อยากใช้รถที่มันสมรรถภาพที่มันดีนิดนึงครับเราต้องใช้งานสภาพถูกใจครับ ถูกใจกว่าที่คิดคุยกับเซลล์แล้วก็โอเค ก็เลยจอง ภูมิใจ <laughs> ภูมิใจภูมิใจก็อยากได้รถดีๆ ไว้ใช้งานไว้วิ่งงานด้วยครับ ทั้งศูนย์นะครับ แล้วก็เซลล์คุณโบให้บริการดี แล้วก็ตอบคำถามรวดเร็วดีครับ ไฟแนนซ์ดีมาก <laughs> ไฟแนนซ์คือบอกว่าผ่านค่อนข้างง่าย แล้วก็ไม่ติดขัดอะไรเลย รวดเร็วครับ ก็คงได้แนะนำมาครับ เพราะในเรื่องของการดูแลหรือเซลล์หรือพนักงานทั่วไปให้คำปรึกษาหรือคำแนะนำค่อนข้างดี และทุกอย่างรวดเร็วครับ ก็น่าจะห้าคะแนนนะครับ เพราะทุกอย่างคือบอกว่ารวดเร็วทันใจแล้วก็ด้วยคุณภาพด้วยรถค่อนข้างประทับใจ